เลิกงาน ใกล้จะเลิกงานแล้ว พูดยังไงดีให้ฝรั่งเก็ต ถ้าอยากรู้ต้องดูคลิปนี้ให้จบค่ะ แต่ก่อนจะไปฟังความรู้ดีๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพจ Globish ตัวจริงด้านภาษาอังกฤษที่ได้รับการรับรองจาก Education Alliance ประเทศฟินแลนด์ เป็นที่แรกและที่เดียวในประเทศไทยค่ะ เลิกงานแล้วพูดได้ 3 แบบค่ะ 1. I'm done for the day. 2. I'm off work now. และ 3. I have just knocked off work. แต่ถ้าจะพูดว่ากำลังจะเลิกงาน ใกล้เลิกงาน ต้องพูดว่า I'm about to leave work. I'm heading out now. I am getting off in a few minutes. ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ ทีนี้ถ้าจะบอกว่าเลิกงาน แต่เบื่อที่จะใช้คำว่า finished work สามารถใช้ประโยคที่นำมาฝากกันในวันนี้ได้เลย บ๊ายบายค่ะ